วีดวิวแฟนๆแซวสนั่นหลังคู่รักพระนางช่อง3อวดโมเมนต์หวานไกลถึงญี่ปุ่นแม้ว่าจะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้แต่เรื่องความหวานบอกเลยว่าคู่นี้ไม่เคยแผ่วสำหรับพระนางช่อง3อย่างโบเมลดากับอาเล็กธีรเดชช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโบอาเล็กและครอบครัวของทั้งคู่ได้พากันไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศญี่ปุ่นแถมพี่ชายของหนุ่มอาเล็กยังทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานด้วยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดประทับใจที่มีออกมาให้ได้เห็นกันล่าสุด 17 ธันวาคม 2565 อาเล็กได้โพสต์ภาพคู่กับโบเช็คอินที่มิชิมะสกายวอล์กและระบุแคปชั่นว่า Love you ฟูจิแซนขอบคุณที่ออกมาให้พวกเราเห็นทุกวันนะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิงุ้ยสวยหล่อคนน่ะฟูจิน้ำแข็งใสน้ำหวานชอบความสดใสเบอร์นี้ไอ้เต้าโบคือความสดใสของโลกนี้จริงๆคุ้มค่าการรอคอยรูปสวยและน่ารักที่สุด วันหยุดไม่มีพักคนเขารักกันไม่มีวันหยุด